กะหล่ำปลีจ้ะ หลังจากที่ตัดออกแล้ว ก็สิเริ่มแตกแขนงแบบนี้จ้ะ แตกหลายแขนงจ้ะ แล้วก็สิใหญ่ขึ้นจั่งซี้จ้ะ ก็สิห่อ เป็นลูกกะหล่ำน้อยน้อยให้เรากินอีกจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิได้กินลูกกะหล่ำจ้ะ ตัวนี้ก็คือรุ่นที่ตัดกินก่อน นี่จ้ะ ปลูกกะหล่ำปลีก็ได้กินแขนงมันนำแบบนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าต้องรอให้ห่อก่อนจ้ะ ค่อยตัดกินตัดมาผัดมันจั่งแซ่บ